ครับ สวัสดี FC ทุกคนครับ วันนี้เรามาถึงจังหวัดแพร่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมวัดที่สวยงามนะครับ ติดตามผมไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมความงามของวัด แล้วก็เข้าไปกราบพระนะครับ เดี๋ยวติดตามผมเข้าไปชมข้างในนะครับ ศาลาวิหารวัดเป็นไม้นะครับ ทำด้วยไม้สักทั้งหลังเลยนะครับ หลังใหญ่มากครับ คงใช้เงินมากที่จะทำสำเร็จได้นะครับ ขึ้นไปข้างบนเราก็เดินด้วยเท้าขึ้นไปนะครับ สูงครับ หลาย เกือบถึง 100 ขั้นเหมือนกันนะครับ มาถึงจุดนี้ก็เป็นพระธาตุ มีพระงามมากนะครับ ชมภาพไปด้วยกันนะครับ มาถึงที่นี่เราก็จะมาลอดท้องช้างนะครับ เพื่อให้สุขภาพเราแข็งแรงนะครับ ไม่มีโรค ไม่มีไข้ ไม่เจ็บ ไม่ป่วยนะครับ เราก็เดินลอดท้องช้างไปด้วยกันนะครับ ขอให้เราจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรง มีอายุยืนยาวนาน 120 ปี สุขกายสุขใจ สาธุ มาถึงจุดนี้ก็พบต้นดอกสาละนะครับ ต้นดอกสาละ แล้วก็ขอเจ้าที่เจ้าทาง ขอดอกสาละกินเป็นหยูกเป็นยาหายจากโรคภัยที่อยู่กับเนื้อกับตัวเรานะครับ ครับ ขอเจ้าที่เจ้าทางแล้วนะครับ กินแล้วเป็นยานะครับ ดอกสาละนะครับ กินได้นะครับ กินแล้วเป็นยาครับ ต้านโรคไข้หวัด ภูมิแพ้ได้ดีด้วยครับ ติดตามผมไปเรื่อยๆ นะครับ ชมภาพไปด้วยกันเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระนะครับ เข้ามาถึงข้างในโบสถ์ เราก็เข้าไปกราบพระข้างในนะครับ นั่งกราบพระด้วยกันนะครับ พระพุทธเจ้า พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งของเรานะครับ สามารถบูชาวัตถุมงคลได้นะครับ หน้าประตูก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ สององค์ สามารถขอพรได้นะครับ ขอโชคขอลาภได้ แล้วเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับ เราเข้าไปกราบพระธาตุกันนะครับ กราบพระธาตุด้วยกันนะครับ ขอให้ทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรง มีอายุยืนยาวนาน ใช้ชีวิตปัจจุบันให้มีความสุขทุกคนนะครับ อนุโมทามิ เอามาถึงจุดนี้เราก็มายกพระเสี่ยงทายนะครับ ถ้ายกขึ้นก็มีบุญวาสนานะครับ ถ้ายกไม่แพ้ก็กำลังเราไม่มีนะครับ เราพากันเข้าไปกราบพระวิหารอีกหนึ่งหลังนะครับ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ใครได้ชมคลิปนี้แล้ว ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรง ใช้ชีวิตปัจจุบันให้มีความสุขนะทุกคนนะครับ